ถ้าไปพบคุณหมอเนี่ย ไปพบหมอสูติต้องเตรียมตัวก่อนไปยังไงไหมคะคุณหมอ
มีคำถามอยู่สามคำถามฮิต ข้อที่หนึ่งจะไปบอกว่าอย่างไรอ่ะก็บอกตามที่เหมือนเขียนมานะคะว่ามีเลือดออกหลังมีเพศสัมพันธ์นะคะ
อืม ค่ะ
อันที่สองหมอเขาเขาจะส่งไปตรวจหมออะไร ถ้าเป็นโรงพยาบาลนะคะ ก็จะส่งไปแผนกที่เกี่ยวข้องกับการตรวจภายในนั่นคือแผนกสูตินรีเวชนะคะ ทีนี้ถ้าไปคลินิก
ค่ะ
สามารถไปพบหมออะไรได้ จริงๆหมอทั่วไปก็ได้นะคะ หรือว่าหมอคลินิกหมอสูตินรีเวชก็ได้นะคะ
ค่ะ
ข้อที่สามหนูต้องเตรียมตัวอย่างไรไปนะคะ ไม่ต้องเตรียมค่ะ ก็คือเตรียมใจไปนะคะ แล้วก็นุ่งนุ่งห่มให้สบายๆนะคะ อย่านุ่งกางเกงยีนส์รัดรูปนะสกินนี่อย่างเงี้ยมันถอดยากนะคะ
ค่ะ
หรือว่าไม่ต้องล้างให้เอี่ยมอ่องไป
<chuckles>
คือไปในสภาพปกติ แล้วก็นุ่งให้สบายๆเป็นกระโปรง หรือกางเกงหลวมๆนะคะ เพื่อจะได้เปลี่ยนนะคะได้ง่าย แล้วก็ทำใจสบายๆ ไม่ต้องเครียดอะไรนะคะ การตรวจภายในที่เรากลัวเจ็บเราบอกคุณหมอเลยนะคะ
ค่ะ
ว่าเออไม่เคยตรวจภายในนะคะ หรือสำหรับคนที่ยังไม่เคยมีเพศสัมพันธ์
อืม
ถ้าคุณหมอจะตรวจภายในต้องแจ้งคุณหมอนะคะ ว่าหนูไม่เคยผ่านการมีเพศสัมพันธ์ ซึ่งคุณหมอก็จะเลือกเครื่องมือได้ถูกต้องนะคะ หรือว่าทำด้วยความนุ่มนวลนะคะ อันนี้ก็ให้แจ้งไว้เลย ไม่ ไม่ต้อง ไม่ต้องเกรงใจแล้วก็ไม่ต้องอาย สรุปว่านะคะ เตรียมใจไปมากกว่าเตรียมกายนะคะ บางคนว่าเว้นเพศสัมพันธ์ก่อนไปไหมคะ
ค่ะ อืม
ก็ถ้ามีเพศสัมพันธ์แล้วมีเลือดออกก็ไม่ต้องเว้นละค่ะ วันคืนนี้มีเลือดออกพรุ่งนี้ก็ไปตรวจได้เลยนะคะ
ค่ะ
รักคืออะไร